สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้อง Signal คูเปานะครับ ห้องนี้มีการไลฟ์สดทั้งวันเลยนักลงทุนครับ เราเน้นในเรื่องของตัวทองคำด้วยนะ ใครสนใจแอดไลน์ด้านล่างมาได้เลย และในส่วนของตัวห้องซิกอาจารย์พี่หมีมีไลฟ์เทรดสดเช่นเดียวกันครับ เป็นการชนข่าวในตลาดนะครับ win rate เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี ที พี เอส แอล ชัดเจน ใครสนใจแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่าง พี พี เอ โอ พี โอ ครับ และในส่วนของตัว Things Market เตรียมจัดงานสัมมนาที่จังหวัดหาดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ยังเหลือที่นั่งอีกประมาณ เจ็ด ที่นั่งนะครับ นักทุนรีบหน่อยนะ ใกล้จะเต็มแล้ว เอช แคป เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ประจำเช้านี้นะครับ โดยรวมเนี่ยตลาดยังค่อนข้างทรงตัวนะครับ หลังจากที่คืนที่ผ่านมามีการปรับตัวอ่อนค่าอย่างหนักก่อนที่จะฟื้นตัว ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร ในส่วนของตัวออสเตรเลีย ยู เอส ดอลลาร์ครับ ล่าสุดก็ได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ เกี่ยวกับตลาดแรงงานดีทุกตัวเลยครับ นักลงทุนเรียกว่าดีกว่าคาดการณ์นะ แม้ว่าตัวเลขการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานเนี่ยจะต่ำกว่าครั้งก่อนหน้าเกือบสองเท่าเลย แต่ก็ถือว่ายังดีครับ เพราะว่าดีกว่าคาดการณ์ในช่วงของตัวคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่าย้อนนิดหนึ่งครับ ในส่วนของตัวนโยบายการเงินเนี่ยเขามีการปล่อยออกมานะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายเท่าไหร่ ในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยก็ประกาศคงที่ไว้ที่เท่าเดิม พอประกาศออกมาแล้วนักทุนครับว่าคงดอกเบี้ยสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นครับในช่วงเวลาที่คุณโจพาวเวลกำลังทำการแถลงการเนี่ยเขามีวลีตัวหนึ่งครับที่ได้กล่าวออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยหนุนในส่วนของตัวตลาดหุ้นกดดันตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ยกระดับให้กับราคาทองคำและบรรดาสกุลเงินหลัก คำพูดดังกล่าวคือคำพูดที่ว่าเราจะทำการนะครับสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบเลย ตัวนี้เป็นประเด็นหลักๆเลย ซึ่งหมายความว่าเฟดเนี่ยจะต้องมีการอัดฉีดเพิ่มเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับอย่างตัวแถลงการออกมาล่าสุดเนี่ยมีการระบุไว้ว่าเฟดได้ทำการนะครับจะซื้อในส่วนของตัวตราสารหนี้เพิ่มเติมอีกประมาณ แปดหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ รวมถึงในส่วนของตัว เอ็ม บี เอส Mortgage Backed Security อีกประมาณ สี่หมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ครับผมรวมๆกันก็เป็นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยรวมก็ไม่ได้ต่างจากที่ตลาดคาดการไว้มากเท่าไหร่ แต่คำพูดตัวนี้แหละทำให้ในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยยังคงในส่วนของตัวแนวโน้มอ่อนค่าต่อไปนะครับนอกจากนี้เฟดก็ยังมีการกล่าวอีกนะครับนั่นถือว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปอีกต่ำๆเลยนะประมาณปี สองพันยี่สิบสาม กว่าจะกลับมาปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งมีการเน้นย้ำว่าในปีถัดไปเนี่ยจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เลยส่งผลลบต่อตัว ยู เอส ดอลลาร์ด้วยเช่นเดียวกันครับทางด้านของตัวสหราชอาณาจักรกันบ้างดีกว่าครับผมโดยรวมแล้วยังทรงตัวนะครับนักลงทุนเมื่อวานนี้ได้รับแรงหนุนจากการที่ ทางสหภาพยุโรปเนี่ยออกมากล่าวว่าปัญหาในเรื่องของตัวตลาดเดียวหรือว่า Single Market เนี่ยสามารถที่จะเคลียร์กันได้และตกลงกันได้เบื้องต้นแล้วแต่ในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่เป็นปัญหาหลักๆยังไม่เคลียร์นะครับนายกบอริสจอนสันกล่าวล่าสุดนะครับว่าเดี๋ยวการเจรจากำลังจะมาอีกในวันข้างหน้านี้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น deadline จริงๆและทั้งฝั่งของนายกบอริสจอนสันเองทางฝั่งของสหภาพยุโรปต่างก็กล่าวเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะต้อง deadline และในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ถามนักลงทุนครับนักลงทุนเชื่อเขาหรือเปล่าครับตัวนี้เพราะถ้าตัวนี้เป็น deadline จริงๆนะครับมันจะเป็น deadline ประมาณสักรอบที่สามรอบที่สี่ในเดือนนี้แล้วนะที่เขาคุยกันว่าเดี๋ยวจะจบแล้วนะวันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับหากว่ามีการขยายระยะเวลาไปอีกนะฮะตัวของสกุลเงินปอนด์ก็อาจจะได้รับแรงหนุนต่อไปแต่แรงหนุนดังกล่าวอาจจะเริ่มเบาบางลงเพราะว่ามันเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วครับตลาดค่อนข้างที่จะขานรับไปแล้วสรุปประเด็นในเรื่องของตัวสกุลเงินปอนด์ยังคงต้องจับตามองย้อนกลับมาทางฝั่งของตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับล่าสุดนะครับทางผู้นำเสียงข้างมากคุณมิชแมคโคเนลได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเราจะยังเจรจากันเกี่ยวกับในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกันต่อไปนะครับสรุปคืออะไรฮะสรุปก็คือว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้อยู่ดีครับนักลงทุนแต่การที่เขาออกมาบอกว่าเรามีความคืบหน้านะในค่ำคืนนี้มันก็จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับราคาทองพร้อมกับในส่วนของตัวตลาด Wall Street ครับแต่ก็จะเป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ